สวัสดีทุกๆคน วันนี้จะพาไปทำบุญวัดหลวงพ่อ ตอนนี้กำลังจะออกเดินทางกันนะครับ ไปกันเลย ออกเดินทางกัน ตอนนี้ถึงเลยทางหนองจอกมาแล้ว แวะซื้อไข่ไปถวายหลวงพ่อ มาได้แล้ว ก็จะเดินทางไป นี่ไงไข่ที่จะไปถวายหลวงพ่อได้มาแล้ว โอเค แค่นี้ไป เราไปถวายหลวงพ่อกัน ถึงวัดหลวงพ่อแล้วจ้า ตอนนี้กำลังจะหาทางเลี้ยวเข้าไปลานจอด วันนี้คนไม่เยอะเท่าไหร่หรอก
ไม่เข้าทางนี้เหรอ
นี่ไง จะเลี้ยวขวาเนี่ย ตอนนี้ถึงวัดหลวงพ่อแล้วครับ
ก็ได้ถ่ายริมน้ำ
มืดดิ ไปที่ลานจอดรถ ลานจอดรถ บรรยากาศที่วัดหลวงพ่อนะจ๊ะ ทุกๆคน วันนี้มาวัดหลวงพ่อ ดูบรรยากาศที่วัดหลวงพ่อ ผู้คนเยอะมาก